สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่สุขคนคือเก่านะครับผม คลิปนี้มาพอกับผมนะครับเซลล์รักนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งรถ L50 นี่ครับ เห็นปะจอดอยู่ข้างหลังนี่สร้างเพิ่นกำลังเสียวของมาล่างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเซลล์รักจะพาเขาไปเบิ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างเขาว่ารถดาวอยู่ประมาณ25,000 30,000นะครับผมเอาเขาไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยนะครับ ผมไปเบิ่งรายละเอียดแล้วก็ไปเบิ่งค่างวดนะครับเนาะไป เขาไปเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆนะครับผม รถ L50 เขามานะครับเขามากับหลายคันนะครับ มีแต่คันงามๆนะครับ ผม มีแต่คันสวยๆงามๆนะครับ บ่แม่นว่าแต่เลี้ยงอยู่นี่3คันนี่เด้ผีคันทั้งผีก็มีนะครับข้างหน้าผีก็มีนะครับ รุ่น MU 57ก็มีนะครับ บุ้งกีก็เข้ามาใหม่นะครับ40แรงก็มีนะครับ ผมตอนนี้เซลลักยกตัวอย่างนะครับ ผม ยกตัวอย่างขึ้นมาจะขั้นนะครับ เอาเป็นคันนี้นะครับ คันนี้เลยพี่น้องนะครับ เป็นรถปี 65 นะครับ ผมสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ผม ไม่มีรอยรั่วเลยรอยซึมนะครับไม่มีห้อยหัวห้อยซึมนะครับ ผม สวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ยางหน้ายางหลังไม่เคย เปลี่ยนนะครับ ผมยังไม่ทันได้เคยเปลี่ยนแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้นะครับ คันที่ว่าอยากให้เซลล์รัก เปลี่ยนให้นะครับ หรือว่าอยากให้ทางเซลล์เปลี่ยนให้นะครับ ผม ลูกค้าก็สามารถคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ตัวนี้ 2,700 ชั่วโมงนะครับ ผม 2,700 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดปกติก็อยู่ 600,000 นะครับผม600,000 เป็นรถ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมจังหวัดขอนแก่น 600,000 นะครับ ดาวปกติก็ดาวอยู่ 105,000 นะครับผมส่วนรถพิเศษ 80,000 บาทนะครับ รับรถเพียง 25,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม 25,000 บาทนะครับ ผ่อน6 ปีพี่น้อง นะครับผ่อน6 ปีงวดน้อยเดือนละ 2,000 นะครับงวดใหญ่ก็อยู่ประมาณ 105,000 บาทนะครับ 105,050 บาทนะครับ สวยๆเดิมๆสามารถเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ เข้ามาทดลองขับเข้ามาดูกันได้นะครับ ผมนี่ ห้อยมากห้อย จุดยังเดิมๆอยู่นะครับ ผมยังไม่ทันได้รื้อยังไม่ทันได้แกะนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับ ผม เดิมๆนะครับคานหน้าเดิมๆเอาผู้ใดสนใจนะครับ ผมนี่คันนี่นะครับงวดน้อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่ 105,050 บาทนะครับหรือว่าจะผ่อนเป็นไล่6 เดือนนะครับ ผมงวดน้อยเดือนละ1,000งวดใหญ่56,000นะครับ ผมแบ่งจ่ายปีละ2เทื่อนะครับ หรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือนคือยังรถยนต์เท่านะครับ ผม เดือนละ 9,556 บาทนะครับ ผม ผู้ใดสนใจคันนี้นะครับ ผมโทรหาเซลล์รักได้เบอร์โทรศัพท์ 0738681 นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยากให้เซลล์รักพาเบิ่งรถรุ่นใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเมืองกันได้นะครับคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม มีให้เลือกให้ชมนะครับ หลายรุ่นหลายคันนะครับตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ